มาดูหุ้นนิเคอิบ่ายครับวันที่ 7 ครับสำหรับเมื่อเช้าก็ เปิดลบครับขึ้นไปบวกเฉย เปิดลบอยู่ที่700นะครับขึ้นไปบวก900โอ้กระโดดแรงมากเลยครับ ก่อนรับชมครับขอคนละ1ไลค์ครับหรือท่านจะกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดโอกาสครับบางทีแอดปล่อยคลิปช้า นะครับระยะเวลามีจำกัดครับ กว่าจะดูตัวเปิด กว่าจะมาคำนวณทำคลิปนี่ก็กินเวลาไป 30-40 นาทีครับ สำหรับบ่ายนี้ครับแอดเอาตรงนี้ไปคำนวณนะครับ 35487.19 ครับ แอดเอากราฟตรงนี้เริ่มตรงนี้เลยไปคำนวณแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ ตัวปิดเลยครับ เป็นสีเขียวครับบวกครับ ตัวที่คำนวณได้ครับ438แล้วก็157จับคู่ให้ตามนี้ครับ2ด้านครับด้านบวกกับด้านลบครับ ด้านบวก3จะเกี่ยวเลขคู่มาคือ3 4 8นะครับ ด้านลบเป็นเลขคี่หมดเลย นะครับ157ก็จับรวมๆไว้ครับ สถิตินะครับ จาก กราฟที่เริ่มต้นนะครับ19เลขที่มาบ่อยสุดคือเลข3ครับ ส่วนมากถ้าเลข3มา บน นะครับฟังให้ดีนะครับถ้าเลข3มาบน3จะเกี่ยวเลขคู่มาครับ แต่ถ้าหากเลข3ลงล่าง3จะมากับเลขคี่ตลอดครับ เลขคู่ก็3 0 3 2 3 4 3 6 3 8ครับ แล้วก็ถ้าล่างก็3 1 3 2ขอโทษทีครับ3 1 3 3 3 5 3 7 3 9แบบนี้ครับ ตัวเด่นครับบ่ายนี้ครับ3กับ5ครับ แต่รูท แอดให้รูท3ครับ ลองดูครับ วันนี้ให้กว้างหน่อยนะครับ ท่านชอบแบบไหนท่านก็ตัด เลือกเอานะครับแอดตีกว้างๆไว้ให้ดูนะครับ ถ้าจับ3บนบวกเลขคู่ครับ ถ้าจับ3ล่างบวกเลขคี่ครับ วันนี้ลองยึดตามสถิติดูครับจะมาไหม นะครับ ส่วนท้ายคลิปครับ แอดจับคู่ตามตารางหุ้นให้ครับ เป็นคู่ที่ออกเมื่อเช้าด้วยครับ แอดลองลากนะครับสังเกตดูครับ ตารางหุ้นมีเลขเหมือนกันตรงกันครับ รู้สึกเมื่อเช้าจะออกคู่นี้6115ครับ ตารางหุ้นนี้ใช้ได้กับหุ้นบวกนะครับถ้าหุ้นลงลบก็ยกเลิกครับ บอกไว้เป็นแนวทางครับท่านชอบแบบไหนก็เลือกเอาครับวันนี้แอดให้กว้างๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอให้ท่านโชคดีในบ่ายนี้ครับขอบคุณมากครับ